ของนางนวลศรีขำศรีทอง
สวัสดีครับอยู่ผม
สมุทร
Mr. Rider ใน Rai Fighter เช่นเคยนะครับ ก็ ผมจะมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากครั้งก่อนนี้เล่นแค่แป๊บเดียวเองนะครับ ก็ รอเกมนี้โหลดเข้ามันก็ไม่นานมากหรอก ก็เลยจะไม่ให้โหลดอย่างนี้เลยนะครับ มันไม่นานก็แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ถ้าเรามีความสุขก็อยู่ ถ้าเราชอบพักเนี่ยมันก็ตายไปแล้วไง เราก็
คือที่มาวันนี้ผมไม่ได้มากลับมาเล่นเกมผมกะว่าจะมาทำไอ้นี่ หน้าปกเพื่อลองไป ทำไอ้หน้าปกคลิปดูผมทำไม่ค่อยเป็นก็เลยจะลองทำดู แค่นี้เลยจริงๆก็เหลือแป๊บเดียวแล้วฮะไม่กี่วิไม่กี่วิ
ด้วยคำแนะนำและกำลังใจจากผู้ใกล้ชิดในที่สุด นางนวลศรีกลับมากล้าต้นไม้
คือเนี่ยอาจจะเล่นแค่ตาเดียวนะครับเพราะแป๊บเดียวจริงๆ
การดำเนินชีวิต เพิ่มรายได้ด้วยการขายผลไม้ จากระบบการเงินใหม่ให้สามารถใช้หนี้ได้ และอยู่ได้ในเวลาเดียวกัน
โอเคอย่าลืมกดติดตาม Mr. Rider Channel เลยนะครับ
คือ อยู่ในความ อาชีพเกมที่เลิกง่าย
เห็นกี่ครั้งก็อยากได้ซุปเปอร์คอนนัมเบลจริงๆเลยนะแม่งเท่อะ คือว่าที่ห
การดำเนินชีวิต
ลายคนอาจถามครับว่า ทำไมผมถึงเล่นผ่านไปหลายด่านแล้วเพราะว่า
การในครอบ
เมื่อวานเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วเขาก็เลยเพื่อนเนี่ยเขาก็เลยเอาไปเล่นกัน
ความมั่นคง
มันก็เลยเล่นขนาดเนี้ย
ครอบครัวของนางพัชรีบุตรน้ำเพชร ครอบครัวข้าราชการ ตั้งอยู่ณหมู่ที่ 9 ตำบล
เกมนี้เป็นเกมที่สนุกสนุกนะครับ
จังหวัดนครนายก
ก็ขอให้คนลองมาเล่นกันดูนะฮะอาจจะได้เล่นกับผมก็ได้ใครจะรู้
ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็ เป็นแนวหลักในการที่จะ นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของครอบครัว ในเรื่องของการ
หาไฟกันครับ
ทำอะไรก็เกิด ก็เลยได้
ผมก็ใช้บราวนะฮะ
ความคิด สำหรับครอบครัว พอได้
บราวคอนโตอ่ะ
ที่ไร่ก็เลยคิดเอาอาชีพเสริม ก็คือปลูกต้นไม้ขาย ก็เป็นรายได้อาชีพหนึ่ง
คิดผมจะไม่พูดเยอะๆนะครับเพราะมันรำคาญ
ก็ ที่บ้านนี้ก็จะมี ที่ ที่เป็นส่วน ได้มาครอบครัว ในหลวง คือ เขาก็เรียกว่า
โอ้นี่
ก็จะได้เรื่องของการ เราก็ไป ก็เลย ก็จะ แต่เรื่องของการ ที่ ทุกวันนี้ ที่เคยผ่านมาพัชรีจึงอยู่กันได้อย่างสบาย และไม่อยู่ แต่ก็ไม่เกิดปัญหาให้เป็นหนี้ เป็นเพราะที่เป็น ที่สำคัญ ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง จึงไม่ได้เพียงแต่แค่ การปลูกผักให้โลกรุ่นใหม่ มันจะเป็นเสมือนการสร้างเสาอย่างน้อย ที่จะช่วยค้ำจุนสังคมไทย ให้แข็งแรงมั่นคงต่อไป เป็นพระบาทสมเด็จ
คิดว่าค้อนใครใหญ่ค้อนใครมันใหญ่กว่ากันอยากรู้อ่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต
มามันจนค้อนอย่างกูนี่
การรักษาพอเพียง เปรียบเหมือนเสาหิน ที่ถูกออกแบบมาให้พยุงตัวของเขานั่นเอง
ตายตาย
ส่วนราก เป็นที่ดินที่แข็ง คนส่วนมาก มีที่อยู่อาศัยด้วยกัน สถานที่ควบคุมการทำงานของซิสเต็มของยักษ์เขียว ออสเตรเลียที่ผู้จัดการอเมริกา ที่อยู่ของ สามสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญมาก
ไม่เคยยอมแพ้นะถึงแม้ผมจะแพ้ก็ตาม วิ่งแค่สองดาวไม่แค่ดาวเดียวนะ นี่ไงดาวเดียว เอาครับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ